สวัสดีครับนายแพทย์กลวัฒน์เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Plastic Surgery นะครับ วันนี้ก็วันพุธกลางสัปดาห์นะครับเนาะแล้วก็มาคุยในเรื่องที่ อาจจะไม่ได้เจอบ่อยในสมัยก่อนนะครับ แต่จะเจอเยอะในปัจจุบันนะครับ คือ เปลี่ยนจากหญิงเป็นชายนะครับ คุณหมอเนี่ยเขาใช้อะไรในการสร้างอวัยวะเพศชายนะครับเนาะผมว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้คนก็ ยอมรับความแตกต่างทางเพศได้มากขึ้นนะครับ ภาษาอังกฤษคือ female to male gender dysphoria phalloplasty นะครับ phalloplasty คือสร้างองคชาตใหม่ นะครับ แล้วก็ที่ต้องเข้าใจไว้ก่อนคือ มันจะเป็นงานคนละแบบระหว่างเปลี่ยนจากผู้ชายกลายเป็นผู้หญิงนะครับ ผู้ชายเป็นผู้หญิงเนี่ยนะครับ สร้างช่องคลอดใช่ไหมครับ สร้างคลิโตริสนะครับ สร้าง รูปร่างภายนอกให้มันดูเหมือนอวัยวะเพศหญิง ยังไม่ซับซ้อนเท่ากับการสร้างอวัยวะเพศชายนะครับเนาะซึ่ง จากหญิงเป็นชายเนี่ย ซับซ้อนกว่าเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันนะในสไลด์เนาะ ก่อนอื่นอย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับ กดแจ้งเตือน กดทุกอย่างเท่าที่กดได้ให้กับ DRK Channel ของเราด้วยนะครับ ดูโลโก้สีน้ำตาลทองเป็นสำคัญเนาะตรงนี้นะครับ เริ่มเลยนะครับเนาะ ก็ผมจะเรียกว่าผู้ชายที่แปลงเพศเป็น ผู้หญิงที่แปลงเพศเป็นผู้ชายนะครับ เราจะเรียกว่า transgender man นะครับ ก็คือผู้หญิงที่ข้ามเพศไปเป็นผู้ชาย คนเหล่านี้เนี่ยเขาจะผ่านอะไรต่างๆ มาเยอะมากเลยนะครับ กว่าจะมาเป็นรูปร่างแบบผู้ชายได้นะครับ การสร้างอวัยวะเพศเนี่ยคงไม่ได้สิ่งแรกที่เขาจะทำนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มจากหน้าอก รูปร่างส่วนอื่นก่อนนะครับเนาะให้มันมีลักษณะที่เป็นเหมือนผู้ชายมากที่สุด แล้วก็อวัยวะเพศเนี่ยก็เป็นกระบวนการแทบจะสุดท้ายแล้วนะครับ ในการเปลี่ยนแปลง เพราะในจุดๆนี้นะครับ ถ้าสร้างแล้วมันย้อนกลับไม่ได้นะครับเนาะเปลี่ยนจากเพศ หญิงเป็นชายแล้วมันย้อนกลับไม่ได้ หรือแม้กระทั่งชายเป็นหญิงมันก็ย้อนกลับไม่ได้นะครับ ไปแล้วก็ต้องไปให้สุดทางเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะมีเรื่องของกฎหมายนะครับ มีอะไรที่ ในการรับรองคนไข้นะครับ ว่าคนไข้พร้อมที่จะแปลงเพศจริง ๆนะครับ เนาะ ที่มาดูก่อนนะครับว่าถ้าเราจะสร้างอวัยวะเพศขึ้นมาใหม่เนี่ยนะครับเนาะ มันควรจะเป็นยังไงบ้างนะครับ จะมีตามหลักสถาปนิกเลยนะครับ ก็คือมีฟอร์มกับฟังก์ชัน ฟอร์มก็คือต้องมีรูปร่าง ที่เหมือนอวัยวะเพศชายจริงๆนะครับเนาะก็คือมีทั้งตัวแกน องคชาตนะครับ แล้วก็มีถุงอัณฑะแล้วก็มีอัณฑะด้วยนะครับ ซึ่งพวกนี้เราสร้าง ขึ้นมาใหม่ได้หมดนะครับเนาะแล้วก็ต่อให้สร้างได้แล้วเนี่ยขนาดมันก็ต้องเหมาะสมด้วยนะครับไม่สร้างออกมาจิ๋วเดียว หรือสร้างออกมาแล้วใหญ่เกินตัวนะครับเนาะอันนี้มันก็คงจะไม่เหมาะสมนะครับ นี่คือฝั่งของฟอร์มรูปร่างนะครับ ส่วนการใช้งานเนี่ยอันนี้ซับซ้อนกว่า แล้วก็ผมถึงบอกว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆเลยนะครับ ในงานศัลยกรรมตกแต่งคือ ฟังก์ชันคือต้องปัสสาวะออกมาได้นะครับ คือ จูน้อยที่สร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยนะครับมันต้องปัสสาวะออกตรงปลายได้ ออกปลายอวัยวะเพศเลยนะครับนะนี่คือความยาก เพราะเราต้องสร้างท่อปัสสาวะให้ใหม่ ถูกต้องไหมครับ ข้อที่ 2 รับความรู้สึกได้นะครับ รับความรู้สึกสัมผัสได้หรือแม้กระทั่งมีเพศสัมพันธ์และรู้สึกได้เหมือนผู้ชายปกตินะครับเนาะแล้วก็สุดท้ายนะครับ คือร่วมเพศได้ก็ต้องมีความแข็งแรงมากพอที่เป็นแกนที่แข็งมากพอที่จะสามารถร่วมเพศกับผู้หญิงได้นะครับนะนี่คือฟังก์ชันที่ไม่ได้ง่ายเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเขาทำกันยังไงนะครับ อันนี้การสร้างอวัยวะเพศ ชายใหม่นะครับ ในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับเนาะ สมัยก่อนมันก็มีการใช้เนื้อหน้าท้องนะครับ ปั้นออกมานะครับเนาะแล้วก็มา ทำเป็นจูน้อยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ต้องมีขนาดที่ ใหญ่นะครับ แล้วก็เทอะทะนะครับ แล้วก็ดูไม่ค่อยเหมือนธรรมชาติเท่าไหร่ ปัจจุบันเนี่ย งานการสร้างอวัยวะเพศใหม่เนี่ยเกือบ 100%เนี่ยใช้เป็น microsurgery คือการย้ายเนื้อจากที่อื่นมาเลยนะครับ มาตัดต่อเส้นเลือดเส้นประสาท สร้างใหม่เลยนะครับนอกในตำแหน่งคนละที่กันเลยนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับ ก็จะมี 2 แหล่งนะครับที่เราจะเอามานะครับ ก็คือเนื้อแขน นะครับ เนื้อแขนของคนไข้นะครับ กับอีกส่วนหนึ่งคือเนื้อต้นขานะครับ เอามาแล้วก็ตัดยกขึ้นมาแล้วก็มาต่อเส้นเลือดเลยนะครับเนาะเดี๋ยวจะมี ไดอะแกรมให้ดูคร่าวๆนะครับเนาะ ดูอันนี้ก่อนนะครับ ข้อแรกคือเอามาจากต้นแขน ไม่ต้น แขน ไม่ใช่ต้นแขนตรงนี้นะครับมาเอามาจากแขนนะครับเนาะ ก็ เห็นแขนคนไข้เนาะเอามาจากตรงนี้ชิ้นตรงนี้นะครับเนาะ วาดรูปนะครับ แล้วก็ แบ่งเป็น2 skin paddle นะครับ ส่วนหนึ่งห่อเป็นท่อปัสสาวะด้านใน นะครับ เราคิดถึงแยมโรลที่มันมีหลาย ๆ ชั้นนะครับเนาะ แกนในเราสร้างเป็นท่อปัสสาวะ ผิวด้านนอกอีกอันนึงเราห่อทำเป็น ผิวหนังหุ้มองคชาตอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแยมโรลซ้อน 2 ชั้น แล้วก็ยกออกมานะครับ โดยมีขั้ว เป็นเส้นเลือด อันนี้เป็น flap เป็นเนื้อที่ยอดนิยมเลยนะครับเนาะ ยกออกมาห่อแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ปลายก็เป็นเส้นเลือดแดง เส้นเลือดดำนะครับ แล้วก็มีเส้นสีเหลืองนี่คือเส้นประสาทนะครับเนาะ แล้วก็ใส่ท่อปัสสาวะคาไว้ แล้วก็เนี่ยไปต่อบริเวณ หน้าท้องคนไข้ นี่คือบริเวณ ท้องน้อยนะครับเนาะ อันนี้ขาหนีบทั้งสองข้างเนาะ ต่อเส้นเลือดแดง เส้นเลือดดำ เส้นประสาท และขณะเดียวกันเนี่ย เราอาจจะฝังแกนไว้ด้วยนะครับ ในวันเดียวใน stage เดียวกันหรือว่า stage ทีหลังก็ได้ นะครับ แต่ทำ stage เดียวก็น่าจะดีกว่าเนาะ ฝังแกนไว้ข้างในให้คนไข้ จูแข็งได้นะครับ แล้วก็พับได้เนาะ ก็ไปตาม 3 ข้อนะครับ คือปัสสาวะได้ออกตรงปลาย รับความรู้สึกได้เพราะมันต่อเส้นประสาทสีเหลืองๆนี้นะครับ แล้วก็มีแกนที่แข็งพอที่สามารถร่วมเพศได้นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ Radial forearm free flap จึงเป็น เนื้อเยื่อที่ย้ายมายอดนิยมในการสร้างอวัยวะเพศชายอันใหม่ให้กับ คุณผู้ชายที่ข้ามเพศมานะครับเนาะ ส่วนเนื้ออีกที่หนึ่งเราเรียกว่า anterolateral thigh flap ก็คือเอามาจากต้นขานะครับเนาะของคุณผู้หญิงที่ข้ามเพศมาเป็นผู้ชายเนาะ ก็หลักการเดียวกันนะครับ ก็มี ผิวหนัง2ส่วนเนาะส่วนนี้เราสร้างเป็นท่อปัสสาวะ อีกส่วนที่เราสร้างเป็น ผิวหนังที่คลุมด้านนอกองคชาตอีกทีหนึ่งนะครับเนาะห่อเป็นแยมโล2ชั้น อันนี้ก็เป็น ขาหนีบเนาะอันนี้เป็นขาด้านนอกนะครับแล้วก็ยกตรงนี้มา ส่วนใหญ่ไม่ค่อยนิยมนะครับเพราะว่า คุณผู้ชายที่ข้ามเพศมาจะให้ผอมยังไงก็ตามเนี่ยส่วนใหญ่เนื้อต้นขา มันจะใหญ่แล้วก็มีไขมันค่อนข้างหนาห่อแล้วนะครับเนาะมันจะค่อนข้างอ้วนๆกลมๆนะครับจึงไม่เป็นที่นิยมกัน นะครับเนาะนิยมแบบแรกมากกว่า โอเค นะครับวันนี้คงไม่สามารถเอาเคสจูน้อยมาโชว์ได้นะครับเนาะเพราะโดยส่วนตัวเนี่ยผมไม่เคยทำเลยนะครับเนาะก็ จะมีคุณหมอบางท่านนะครับที่ทำเก่งมากๆเลยนะครับในทีมงาน ที่ผมรู้จักนะครับเนาะก็ถ้าสนใจหลังไมค์มานะครับเดี๋ยวจะแนะนำให้เป็นการส่วนตัวนะครับ ไม่เคยทำนี่เพราะว่าหนึ่งส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยทำเคสกระเทยอยู่แล้วเคสพวกนี้จะไม่ค่อยมานะครับเคสแปลงเพศชายเป็นหญิงหญิงเป็นชายเนี่ยนะครับเนาะอันเนี้ยที่จะบอกคือเคสเหล่านี้เนี่ยนะครับ ที่ดูเหมือนคุณผู้ชายเนี่ยข้างๆเราเนี่ยอาจจะเป็นคุณผู้ชายที่แปลงเพศมาก็ได้นะครับ แล้วก็โลกในปัจจุบันเนี่ยนะครับเราก็ยอมรับความหลากหลายทางเพศ มากขึ้นมากนะครับเหมือนสเปกตรัมของสีรุ้งนะครับเนาะเพราะเนี่ย เป็นเพศเป็นอะไรไม่สำคัญนะครับขอให้เป็นคนดีนะครับดีต่อสังคมดีต่อตัวเองนะครับรับผิดชอบ ตัวเองครอบครัวและสังคมได้ก็จบแล้วนะครับเนาะทำงานได้ดูแลตัวเองได้ก็โอเคแล้วนะครับเนาะ โอเคไหมเนาะก็อย่างที่ได้ทราบนะครับสรุปตอนท้ายวันนี้อาจจะมาเร็วไปเร็วนิดหน่อยนะครับก็คือ เนื้อที่เอามาสร้างอวัยวะเพศเนี่ยมี2ส่วนนะครับที่นิยมในปัจจุบันนะครับโดยใช้หลัก microsurgery นะครับคือเนื้อที่แขน กับเนื้อที่ต้นขานะครับเนื้อที่แขนก็เหมาะที่สุดนิยมที่สุดนะครับโดยทำให้ได้3ฟังก์ชันคือทำให้สามารถปัสสาวะออกตรงปลายได้ทำให้รับความรู้สึกได้เพราะต่อเส้นประสาทแล้วก็แข็งได้เพราะเราใส่แกนแข็งไว้ข้างใน นะครับสามารถร่วมเพศได้เหมือนปกติเลยนะครับเนาะก็เป็น อวัยวะเพศชายที่เราสร้างขึ้นมาได้นะครับในปัจจุบันนี้นะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชายที่ ข้ามเพศมาแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้สร้างอวัยวะเพศใหม่เนี่ยมันก็มีทางออกแล้วนะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้ หนทางนี้อาจจะอีกยาวไกลนะครับแต่ว่าฝันก็เป็นจริงได้นะครับขอให้อดทนและตั้งใจ นะครับเนาะสุดท้ายก่อนแยกย้ายกันไปขออนุญาตฝากนะครับ DRK Collagen Peptide 100% ไว้ในหัวใจพวกเราด้วยนะครับ1ช้อนต่อวันบำรุงผิวดีๆมากๆเลยนะครับ2หรือ3ช้อนต่อวันบำรุงกล้ามเนื้อกระดูกข้อต่อได้ดีมากๆเช่นกัน สำหรับสัปดาห์นี้ ประมาณนี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมไปกด ไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ